มาจากทุกคน ส้มตำจ้า ตำถั่วใส่ด้วยนะคะ น้องปูชอบส้มตำ ตำใส่ถั่วนะคะ น้องปูจะชอบกินแบบนี้ค่ะ มาจ้ะกินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะทุกคน ไอ้ส้มตำของเรานะคะ เรากินได้ทุกวันไม่มีวันเบื่อ เช้าเที่ยงเย็นได้ค่ะ ทุกวันก็ได้ค่ะทุกคน มันเป็นอาหารหลักของเราเนาะ ผมก็จะตำให้มันแตกก่อนนะ ถ้ามันแตกแล้วเวลาตำมันจะได้เข้าเนื้อ แล้วมันก็จะแซ่บจ้ะทุกคน มาจ้ะ มาปรุงกันนะคะ มะเขือเทศจ้ะ อันนี้ล้าง เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มะกอกค่ะ มะกอก เอฟ ซี บ้านฟ้าส่งมาให้นะคะทุกคน กินได้แบบ นานมากเลย แต่ต้นนี้อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวถ้า ถ้ามันมี ถ้ามันออกลูกอีกน้องปูก็จะสั่ง สั่งอยู่นะ แต่ตอนนั้นน้อง ส่งมาให้กินก่อน <laughs> ว่ามันอร่อยไหม แต่น้องเขาส่งมาเยอะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน <coughs> มานะ คนไหนยังไม่ได้กินข้าวมานะ มากินด้วยกันจ้ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน แล้วเราก็ต้มไข่ กินด้วยค่ะ ใส่ไปจ้ะผงนัวนัวจะได้แซ่บๆ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ที่บ้านมีแต่น้ำตาลทรายขาวนะคะ ใส่ไปค่ะ แล้วก็จะมาใส่น้ำปลาค่ะ ช้อนก่อนนะ ช้อนช้อนช้อน สิ่งนี้คือขาดไม่ได้ คือน้ำปลาร้าค่ะ มันต้องมีนะทุกคน อ่ะ ใส่ให้หมดแล้วกัน จะหมดแล้ว ไหนๆจะหมดแล้ว เอาเลยค่ะ อืม รอเสียงจั่ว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  เราใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะ อันนี้ชอบใครชอบมันนะคะทุกคน อันนี้ไข่ที่น้องปูไปต้มนะ ไว้กิน แก้เผ็ด ไว้แก้เผ็ดจ้า ตำเองค่ะ แซ่บค่ะ เพราะน้องปูกินไม่เผ็ด ถ้ากิน ไปซื้อเข้ามาแล้วมันเผ็ดนะคะทุกคน มันไม่ตามใจเรา เราตามใจตัวเอง อยากกินรสไหนเราจัดไปเลยค่ะทุกคน อืม ตำแบบมีน้ำมากเลยค่ะทุกคน ชิมก่อนค่ะ อืม เห็นไหม ครั้งเดียว เป๊ะเวอร์เลยค่ะทุกคน แซ่บ แซ่บมาก ปรุงครั้งเดียวแซ่บเลย นี่คือเราทำกินเองนะ นี่จ้ะ มาจ้า กินส้มตำด้วยกันนะคะทุกคน ส้มตำยั่วๆจ้า แซ่บๆค่ะ น้องปูขอฝากรับชมคลิปให้ด้วยนะคะทุกคน สวัสดีจ้า